บรรยากาศสวนหลังบ้านที่เป็นสระน้ำตอนกลางคืนมันโคตรสวยงามเลยว่ะ ส่วนมึงไปนอนไอ้เหี้ยโอ้ดูน้ำมันสวยงามตัวเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ยไหนสุดกูก็สามารถกลับไปใช้เห็ดเปาะได้อีกครั้งว่าแต่ไอ้เหี้ยนั่นมันตัวอะไรวะเนี่ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แต่ลักษณะอย่างนี้ไม่บ้าก็หลอนไอ้ดูสิตัวใหม่นี่แหละทหารเสือใต้น้ำน่าจะใช้ได้น่าจะเอาไว้ใช้ใต้น้ำแหละโอเคมาก่อนอื่นเลยเราต้องช้อปปิ้งก่อนเว้ยซื้อช่องเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน เงินกูหายไปแล้วโอ้โห9ช่อง 20,000 นี่ไงโอ้โหช่องเพิ่มมาแล้วค่อยชั่วหน่อยไหนดูซิใช้ตัวอะไรดีวะเนี่ย3หัวพี่เบิ้มพอแดกไหมเนี่ยประมาณนี้ อุ้ยเชี่ยไอสัตว์แม่งมีหมอกด้วยแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าซอมบี้มันมาตรงไหนวะเนี่ยอ่ะงั้นวางเห็ดไปก่อนเห็ดเปาะกูเชื่อว่ามึงทำได้ไอ้เชี่ยกูมองไม่เห็นไหนวะเชี่ยกูจะแหวกตาดูแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยทหารเสือวางใต้น้ำได้นี่ไงโอ้นี่ไงเห็นละมาจากตรงนั้นไอ้เหี้ยเห็ดเปาะแม่งสายตาเดียวกูอีกนี่ไงพอเห็นลางๆอยู่โอเคตายหาไปละ ต่อให้แม่งมีหมอกมาขนาดไหนกูก็ยัง easy อยู่กูมองไม่เห็นยิงจากตรงไหนวะกูมองไม่เห็นออกข้างล่างชิบหายละค้ำไว้ ค้ำไว้เห็ดเปาะ เห็ดเปาะมึงค้ำไว้ดิชิบหายละเอาไงดีวะกู ตายทันเอ๊ะเสียงอะไรกูเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างไอ้ซอมบี้ตัวใหม่ทำเหี้ยอะไรได้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยก็แค่ถือกล่องเพลงโง่ๆมาให้กูดูเฉยไฮด้าตัวแบกเกมกูเว้ยสบายๆจะว่าไปทหารเสือกูยังไม่ได้โชว์พาวเลยทหารเสือโชว์พาวหน่อยมึงจะงัวแต่ยืนลอยตุ๊บป่องอยู่บนน้ำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เรื่องนะเว้ยว่าแต่ไฮด้ากูนี่ก็ตาดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห wave สุดท้ายแหละกูยังเก็บตังค์ไม่ถึงไหนเลย โอ้ยชิบหายละมันผุดมาอย่างนี้เลยเนี่ยพี่เบิ้ม เล่นมาเลยย้ายมันกินทหารเสือนั่นแหละสวบหายเชี่ยแต่กูมองไม่เห็นหาเลยช่างแม่งเคลียร์ map เลยแล้วกัน โอเคน่าจะสงบละ ระเบิดไปไม่เป็นอะไรเลยเหรอเชี่ยเหลือเชื่อจริงๆทำไมมันยังรอดวะกูใช้ระเบิดนิวเคลียร์เลยน่ะโอ้อะไรเนี่ยมันต้นอะไรเนี่ยตะเกียงต้นตะเกียงต้นไม้เชี่ยอะไรเนี่ยหลังจากที่กูลองอ่านสรรพคุณดูแล้วไอ้ต้นตะเกียงนี่แม่งน่าจะแบบส่องแสงให้เราเห็นไอ้เชี่ยนี่มาแกต้องใช้เห็ดหมีไปแก้ว่ะถ้าเจอไอ้เชี่ยนี่เพราะไอ้เชี่ยนี่มันถึกเกินไปลองตัวใหม่ดูแล้วกันลุยกันเลยมาทดสอบตะเกียงด้วยว่าตะเกียงกูมันเจ๋งขนาดไหนโอ้ my god cooldown นานสัตว์ซอมบี้มาเร็วมากแต่มาตรงไหนวะไงตะเกียงวางไงดีวะตรงนี้ โอ้ยช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่มึงโจมตีเป็นปะวะมึงจะมาข้างล่างกันทำเหี้ยอะไรมาข้างบนต้นแม่งราคาถูกชิบหายเลยอ่ะวางตะเกียงไป วางตะเกียงโอ้ไม่นะค่อยสบายตาขึ้นมาหน่อยชิบหายละมันจะแดกต้นตะเกียงกูตะเกียงตีมันเอาไฟสอดใส่ตามันเลยเอาไม่ให้ตาบอดโอเคตะเกียงกูตีไม่เป็น เชี่ยมีประโยชน์แค่เรืองแสงนึงไงวะไอ้เชี่ยมันจะกินตะเกียงกูอย่านะเฮ้ย โอ้โหแดกตะเกียงกูปุ๊บมืดปั๊บเลยไอ้ข้างล่างมันก็หยุดโอ้โหมืดคูณ2ไม่เป็นไรวางไม่ได้แต่กูมองไม่เห็นนี่คือสิปัญหาต้องวางตรงน้ำวางตรงน้ำนั่นช่วยได้เยอะกว่าโอ้ช่วยได้มากเลยโอเคแล้วก็ไปวางตรงนี้เห็นละก็ยังชั่วหน่อยพี่เบิ้มกูยังไม่ได้โชว์พาวเลยเดี๋ยวค่อยโชว์แล้วกันใจเย็นๆนะโอเคได้ตะเกียงเพิ่มละ โล่งตาขึ้นเยอะเลยกูยังไม่เคยเห็นความสามารถของมึงเลยมึงโผล่มามึงทำอะไรได้กูไม่เข้าใจนะวางตะเกียงเยอะๆเลยน่าจะช่วยได้บ้างแหละแสงสว่างเนี่ยจะว่าไปเอาเห็ดหมีมาทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะกูวางตะเกียงเยอะขนาดเนี้ยมึงแดกได้มึงแดกเอาไอ้เหี้ยบูทเพิ่มความสว่างทำให้พืชพวงพวกเราโจมตีแรงขึ้นถึง 200% นั่นไงไอ้เหี้ยนั่นมาละแดกเห็ดหมีแล้วเป็นพวกกูซะนั่นแหละแล้วก็แดกหัวพวกมึงให้หมดเลยไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวให้พี่เบิ้มกูโชว์พาวก่อน อ้าว ไอ้เชี่ยพี่เบิ้มกูจมน้ำนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยต้นอะไรวะเนี่ยแป๊บขอ search Google ก่อนโอเคกูหาข้อมูลมาแล้วมันชื่อว่าต้นเต็งสรุปคือไอ้ต้นที่กูได้มามันชื่อว่าต้นเต็งงั้นกูก็เรียกมาอย่างนั้นแล้วกันแล้วไอ้เชี่ยนั่นตัวอะไรเอ๊ะ โจ้ไปอยากลองอะไรแปลกๆวะกูเอาไอ้ต้นไม้ไฟไป แทนตะเกียงมันเรืองแสงได้ป่าวะของมันต้องลองอ่ะลองหน่อยแล้วกันเอาอะไรไปดีวะงั้นเอา M16 ไปแล้วกัน น่าจะช่วยได้เยอะอยู่มองอย่างนี้แม่ง สายตากูแม่งจะพังเอาได้เนี่ยแล้วกูก็เล่นมาถ่ายคลิปตอนดึกอีก สุดยอดคอมโบ สุดยอดเลยตากูบอดแน่เลยสัตว์แต่ตอนนี้กูมองไม่เห็นซอมบี้ถ้าซอมบี้ไม่ยอมยิงมันก็ต้องมาตรงนี้นั่นนี่กูว่าแล้ว การคาดเดาของกูน่ะไม่เคยผิดพลาดหรอกนี่ไงจะรอดพ้นกูไปได้อย่างนั้นเหรอต่อให้กูมองไม่เห็นมึงน่ะแต่เซนส์ของกูเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยนะไม่ได้อวดแต่ต้องอวดว่ะเฮ้ยนี่กูมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยแต่มุมบนน่ะพอเห็นอยู่เพราะกูเห็นหัวซอมบี้มันโผล่มาอยู่แต่ข้างล่างนี่กูมองหาไม่เห็นเลยจริงๆว่ะทดลองต้นเต็งก่อนชื่อเต็มมันชื่อว่าต้นเต็งหนามแต่กูเรียกว่าต้นเต็งนั่นแหละเพราะมันง่ายดินี่ต้นเต็งหนามโอ้ยิงออกไปเป็นหนามที่ตอนนี้ก็วางไปเรื่อยๆวัดไอ้เชี่ยมันลอยมาเดี๋ยวต้นเต็งหนามกูต้องโชว์พาวหน่อยแหละต้นเต็งหนามฮัลโหลต้นเต็งหนามโอ้ไอ้เชี่ยแม่งลอยไปยิงเอิดชิบหายแล้วมึงเข้ามาใกล้ขนาดนี้แล้วกูจะกันยังไงเนี่ยถ่วงเวลาเขาเรียกว่าถ่วงเวลาอย่างนี้ต้องชมว่าสุดยอดแล้วล่ะถ่วงเวลาคือ ถ่วงเวลาโอ้โหสุดยอดต้นเต็งหนามสามารถยิงไอ้ตัวลูกโป่งได้นี่เองกูได้ยินเสียงลูกโป่งแต่มันไม่ได้มาจากโอ้นั่นไงยืดแล้วยิงแล้วนี่กูเอา M16 มาทำไมเนี่ยในเมื่อกูไม่ได้ใช้เนี่ยแล้วกูเอาต้นไฟมาทำไมเนี่ยถ้ากูไม่ได้ใช้เหมือนกันเนี่ยขอทดลองก่อนเฮ้ยใจเย็นๆเนี่ยได้ละวางไหนดีวะอ๋อ ได้แต่ได้แค่นี้มึงจะได้เลยไอ้เชี่ย อ้าวเชี่ยกดผิดกดไปโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ยมือกูเนาะก็จำได้นะไอ้นี่มันต้นใบ clover กูเจอปลากระเบนอีกแกไหนทดสอบตัวใบ clover หน่อยสิว่ามันจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะกูไม่เอาต้นไม้ไฟแล้วกูไม่เอาแล้วกูเอาต้นกระเทียมเฮียอะไรกระเทกะเฮียแล้ววะกระตะเกียงแล้วก็ใบ clover ก็ต้นผีพายใบบัวโอ้โหเกือบลืมด่านในรอบนี้ตัวเต็งก็น่าจะมีต้นตัวเต็งแล้วก็ต้นตะเกียงน่าจะเป็นตัวสำคัญในด่านนี้มากส่วนไอ้ทหารเสือนี่กูออกมานี่คิดถูกคิดผิดวะเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลประโยชน์เท่าไหร่เลยวะมันเอาผลประโยชน์ไปสู้กับเห็ดเปาะกูไม่ได้ด้วยซ้ำมาตอนเนี้ยเนี่ยมึงดูเห็ดเปาะดิแหละมึงเห็นมุมบนไหมเนี่ยถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็หอยเห็นแล้วกัน สว่างตาขึ้นเยอะเจ็บตังค์ซื้อใบ clover ดีกว่าจะได้เอามาช่วยตีหน่อยสว่างตาขึ้นแล้วได้ใบ clover แล้วมาวาง เอาเชี่ยแล้วมึงก็หายไปเลยเนี่ยนะ what อะไรเนี่ย สรุปมึงทำอะไรเหี้ยอะไรได้เนี่ยไอสัตว์ต้นขยะ แล้วมัน cooldown ไว้ด้วยนะรู้สึกว่าต้นทหารเสือกูจะได้มีบทแล้วเชี่ยแล้ววะเฮ้ยทำไมหมอกมันขยับอย่างนั้นวะนะกูเพิ่งสังเกตหรือมันเป็นอย่างนั้นมันอยู่แล้ววะโอเคสงสัยตากูถั่วน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเอาแล้วหมอกก็หายไปแล้วอะไรวะนะเว้ยเชี่ยไอ้ลูกโป่งมายืดยิง What the fuck มึงหายไปไหนไอ้เชี่ยมันหายไปเฉยเลยอะไรวะเกิดเชี่ยอะไรขึ้นไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะดีละกูได้ยินเสียงกระเบนละอ่ะ กูเตรียมพร้อมสำหรับการดึงลงไปคุยกับลามะม่วงเรียบร้อยกูเตรียมตัวแก้ทางมึงมาโดยเฉพาะอย่าหวังว่าจะรอดโอเคกูเตรียมไม่ทันละมันมาอีกแล้วไม่ต้องมาไอ้เชี่ยไปไกลๆแม่งมาอีกแกมึงมาหาอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวกูก็ใช้ลมพัดปิวแม่งเลยอ้าวเมื่อกี้ใบ clover กูเป่าให้ไอ้เชี่ยนั่นหายไปได้เหรอถ้ากูไม่ใช้ต้นเตงในการยิงไอ้ตัวลูกโป่งให้ตกลงมาแล้วถ้ากูใช้ไอ้ใบ clover ในการเป่ามันแทนเราจะเป็นยังไงขอลองอีกรอบ อ่ะอยู่ข้างบนหายไปเลยเชี่ยใบ clover กูมีประโยชน์แล้วพวกมึงจะมาหาเชี่ยกันเยอะได้ไง นั่นเชี่ยอะไรกูฆ่าซอมบี้แล้วกูได้เชี่ยอะไรมานี่มันขนมแป้ง ใช่ป่าวะคนอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรกันวะไอสัตว์ไม่รู้อะไม่สนอะแต่ที่รู้คือมันเหมือนกับไอ้ขนมม้วนกรอบๆอะไม่รู้กูลืมชื่อกูเรียกงั้นไปแล้วกันอ่ะกูเรียกว่าขนมม้วนนั่นแหละเออมึงเจอขนมม้วนกูแล้วแล้วมึงพากูมา นั่นตัวเชี่ยน่าเกลียดชะมัดเลย